เรื่องราวต่อไปคุณวิพัฒน์ค่ะคุณผู้ชมค่ะภัยเงียบที่อยู่ในสังคมไทยนะคะนั่นก็คือเกี่ยวกับภาวะซึมเศร้านั่นเองค่ะทางด้านของกรมสุขภาพนะคะก็ได้มีการตรวจสอบค่ะและก็พบว่ากลุ่มเยาวชนนะคะเป็นกลุ่มที่มีภาวะกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะเป็นโรคซึมเศร้านั่นเองค่ะ ทางด้านของอธิบดีกรมสุขภาพจิตนะคะก็ได้กล่าวว่าจากผลการประเมินสุขภาพจิตค่ะตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 ถึงปัจจุบันพบว่ามีกลุ่มเด็กและเยาวชนนะคะอายุช่วง 19 ปีจนถึง 24 ปีจำนวนกว่า 26,887 รายมีความเสี่ยงซึมเศร้าร้อยละ 25.68 และมีความเครียดสูงร้อยละ 19.21 ซึ่งนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเป็นกลุ่มเปราะบางที่มีความเฉพาะที่อาจจะเกิดปัญหาด้านสุขภาพจิตได้นะคะไม่ว่าจะเป็นภาวะซึมเศร้าภาวะวิตกกังวลภาวะความเครียดมีเพิ่มขึ้นตลอดช่วงวัยค่ะและก็สูงสุดนะคะในวัยผู้ใหญ่ตอนต้นนั่นเองค่ะ
และจากการดำเนินโครงการคู่ครัวขออภัยครับ คู่เครือข่ายดูแลจิตใจนะครับก้าวสู่คนไทยคุณภาพของกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2565 เป็นต้นมาเนี่ยได้มีการคัดกรองและดูแลสุขภาพจิตของนักศึกษาไปแล้วจำนวน 23,740 ราย ในจำนวนนี้ไม่พบความเสี่ยงปัญหาสุขภาพจิตจำนวน 18,066 รายนะครับแต่ทว่าพบผู้มีความเสี่ยงปัจจัยปัญหาสุขภาพจิตจำนวน 5,235 ราย ซึ่งเป็นกลุ่มนักศึกษาที่ต้องได้รับการดูแลช่วยเหลือด้านสุขภาพจิต กลุ่มสีเหลืองจำนวน 1,630 ราย โดยขณะนี้มีจำนวนนักศึกษาที่ได้รับการดูแลช่วยเหลือด้านสุขภาพจิต จนดีขึ้นแล้วนะครับจำนวน 1,166 ราย อย่างไรก็ตามครับ ทางด้านของกลุ่มนี้นะครับก็พบจำนวนนักศึกษาความเสี่ยงที่จำเป็นต้องส่งต่อให้แพทย์หรือกลุ่มสีแดงทั้งสิ้น 439 ราย ซึ่งขณะนี้สุขภาพจิตดีขึ้นแล้วนะครับ 232 ราย กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน จะช่วยทำให้เกิดการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือที่ดี คณาจารย์มีระบบในการช่วยเหลือที่เป็นที่พึ่งทำให้ครอบครัวนักศึกษาอุ่นใจมากยิ่งขึ้นด้วยครับ